นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผมทิศพันธ์นะครับ ขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจ ขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้มาที่ กระท่อมปู่อนุชิตนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ดูการสร้างศาลาของปู่อนุชิตนะครับ ตอนนี้แอดก็มาถ่ายทำนะครับ ความฝันของปู่อนุชิต ก่อนที่จะถ่ายทำก็ให้ดู ศาลาปฏิบัติธรรมของท่านก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะขอบคุณ เอฟ ซี ที่โอนปัจจัยมาช่วยด้วยนะครับเนาะกับปู่อนุชิตนะครับ แอดไม่ได้ใส่เบอร์โทรแอดไปเด้อนะครับ ส่วนใหญ่ให้โทรหาปู่อนุชิตโดยตรงนะครับ ก็เรื่องผ้าป่านะครับที่ ปู่ฤาษีแสงธรรมที่แอดไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับ นะที่แอดไปประชาสัมพันธ์ให้ที่วัดสะทองวัดป่าสะทองนะครับแอดไม่ได้ให้ เอฟ ซี โอนเข้าบัญชีแอดแม้แต่บาทเดียวนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่มีนะครับเนาะไม่มีได้โอนให้เด้อนะครับแอดไม่ได้บอก อ่าไม่ได้ลงบัญชีไม่ได้ลงเบอร์โทรไปให้ให้โอนเข้ากับคณะกรรมการวัดโดยตรงนะครับ นะไม่ได้โอนเข้าแอดแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ บางที เอฟ ซี อาจจะ อ่า อ่าชาวบ้านนะครับแถวบ้านสาทองอาจจะเข้าใจผิดเออทิศพันธ์อ่าได้เงินเยอะๆไม่ได้ไปเอาไปให้อะไรประมาณนี้นะครับ ย้ำโดยตรงนะครับ ไม่มีเอ็ดไม่ได้ให้โอนเข้าบัญชีทิศพันธ์แม้แต่บาทเดียวนะครับ กับปู่ฤาษีแสงธรรมแล้วก็วัดป่าสะทองที่ทำผ้าป่าที่ผ่านมานะครับ นะจะได้มากได้น้อยเอ็ดก็ไม่รู้นะครับเอ็ดมีหน้าที่เป็นสายบุญสะพานบุญให้อย่างเดียวอันนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับ ก็มีโอนพันทิศพันธ์นะครับที่นี่นะครับห้าร้อยก็เอามาถวายปู่นิชิตแล้วนะครับอ่ะ ตรงนั้นก็ผ่านปู่นิชิตอย่างเดียวนะครับ เพราะที่ไหนเอ็ดจะไม่ ไม่จำเป็นเอ็ดจะไม่ให้โอนเข้าบัญชีทิศพันธ์นะครับ เพราะว่า กลัวเป็น เรื่องราวว่าเราได้เงินไปแล้วก็ไม่มาทำ ไม่มาให้ปู่เนาะอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อความสบายใจนะครับ จึงบอก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะสายหลวงปู่สวงเราต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำนาความฝันกับปู่ในชิดด้วยกันนะครับ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับผมอ่ะ
อ่าเอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออ
นี่ปู่กำลัง พักผ่อนอากาศร้อนนะปู่เนาะ
เอออากาศร้อน
เห็นว่าปู่ฝันว่าไงนะปู่ฝันดีวันนี้ดูศาลาแล้วก็มี
อืม
เอฟ ซี โอนปัจจัยมาช่วย
อ๋อ ก็หลังจากยกเสาเอกอะไรเสร็จก็ฝันดีนะแต่ว่าปู่ไม่จำเนาะ
ครับ
ถือว่าฝันดีอยู่แต่อย่างเมื่อวานนี้ก็ทาง เอ่อทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ นิมนต์ให้ไป เอ่อขึ้นศาลเนาะ
ครับ
ศาลปู่ตาเออเอ่อศาลปู่ตานั่นแหละ เออขึ้นเสร็จตกกลางคืนก็ฝันว่ามีคนเขาขับรถ มาให้นะ
ครับ
สองสามคันเลยไม่ว่าจะเป็นพิ
กี่คันนะปู่
อาจน่าจะประมาณ สี่คันนี่แหละ
สี่คันอืม
อืมมีทั้งปิกอัพแล้วก็รถเก๋ง
ครับ
อ่าขับมาแต่ก็นี่มัน มันว่ามันจะฝันไม่ยาวนะ ทีนี้มันก็ตื่นมามันก็สว่างพอดี
อ๋อ
เออเขาขับเข้ามาเลยก็ถามเขาบอกว่าอ่ะขับรถเข้ามามีธุระอะไรก็เนี่ยจะขับมาให้ปูนะก็ว่าเงี้ย มีคนเขาออกรถให้ปูเนี่ย สี่คันเลย
สี่คันอ๋อ
อืม สี่คันเลยคันสีขาวเท่านั้น อืมเป็นรถคันสีขาวเท่านั้นรถสวยๆเท่านั้นน่ะ เออปิกอัพปิกอัพน่าจะ หนึ่งคันหนึ่งไอ้สองคันนี่แหละไอ้สามคันนี่แหละแต่รถเก๋งนี่มีอยู่คันเดียว ไอ้รถเก๋งรถเก๋งนี่จะมีหนึ่งคัน
อ๋อ
นอกนั้นก็รถกระบะสามคัน
ครับ
อืม มันก็แปลกเหมือนกันว่าปู่ไม่เคยคิดอะไรนะ เออไม่เคยคิดแต่ถ้าว่ามีคนขับเข้ามาให้นี่มันก็แปลกเหมือนกัน
มีคนขับมาให้
หลังจากอ่าหลังจากที่เราไป อ่า เบิกภพเบิกภูมิเพื่อขึ้นศาลปู่ตาใหม่ที่ในหมู่บ้านเรานี่แหละเออทาง
อ๋อ
ปู่อืม
ปู่ไป เป็นคนไปทำพิธีให้
อ่าเป็นพราหมณ์ไปเปิด อ่าไปสวดเปิด
อืม
อัญเชิญปู่ย่าตายาย อืมเมื่อวาน
ครับ
อืม
โอ้ เลขที่ว่าตรงกับที่นี่
ใช่ใช่
ตรงเดียวกัน
วันก่อนที่ปู่ไปอ่าสวดอ่าขึ้นเสาเอกให้
อืม
อ่าศาลปู่ตาเนี่ย
ครับ ที่เลขอะไรนะปู่
ไปเซ่นไหว้ศาลปู่ตา
ห้า อะไรนะ
อ่าหกอ่าสองไอ้ห้าสองหก
ห้าสองหก
อืมใช่
แล้วก็ที่นี่ก็จะห้าสองหกที่
อ่าใช่มันตรงกัน
แล้วปู่ทำที่นี่ก่อนนะเนาะ ไปตรงกัน
อ่าใช่วันนั้นก็
อืม
อ่าออกคลิปให้ทิศอ่าทาง อ่าแอดไปแล้วเนาะอ่าทิศพันไปแล้วครั้งหนึ่งไปแล้วทีนี้ก็พอ
ทิศพันธ์อ๋อ ครั้งหนึ่งแล้ว
สองวันเขามานิมนต์ อ่าให้ไปขึ้นเสาเอกเนาะ
ครับ
ศาลปู่ตาก็มันก็ได้เลขอันเดียวกัน อืมห้าสองหก
ห้าสองหก
อ่าแล้วเขาก็พูดกันว่าอ้าวทำไมเหมือน อ่าเขาดูคลิปอะนะเอออ่าน้องๆอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาอ้าวทำไมได้เลขเหมือนกันกับ ศาลปู่ไอ้ตำหนักปู่เลยเขาว่างั้นนะที่จอมปลวกที่ปู่จุดอะไรเงี้ยนะเขาก็เออนะเขาก็
ครับ
บอกว่าเออขนลุกนะเนี่ยเขา ปู่พอปู่มาเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็ได้เลขเดียวกันเขาจุดนะเขาก็ไม่ได้ให้ปู่จุดหรอก เขาจุดเองอะนะ ปู่ก็ทำพิธีไปเขาก็จุดขอไป
อืม
เออมันก็ได้เลขอันเดียวกัน
ครับ เลขอันเดียวกัน
อืม
ก็ห้าสองหกนะปู่ ถ้าฝันอย่างนั้นมันตีเป็นเลขอะไรถ้าปู่ฝันแบบนี้
อ่า อ๋อฝันเห็นรถใช่ไหม
ครับ
อืม ก็ มันรถมันสี่คันเนี่ยก็ลอง ลองนับดูล้อน่ะนะ รถสี่คันมัน รถปิกอัพมันก็สี่ล้อเนาะถ้าสามคันเนี่ยมันก็ เท่าไหร่ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหก
อ่ารวมทั้งรถเก๋งด้วยนะมันสิบหกล้อ
อ๋อรถสี่คันก็
อืม
สี่หนึ่งหก
อืม อ่า
อืม หรือไปตีเป็นศูนย์ก็สี่ศูนย์ก็ได้
อ่า ใช่
ล้อก็ศูนย์เนาะ
อ่า
ถ้าตีเป็นล้อเดียวก็เป็นล้อศูนย์ รถสี่
อ่า อ่า
สี่ศูนย์สี่ อ๋อสี่ศูนย์
เออลอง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 ใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองใช้ อ่าพิจารณาดูเนาะ
ครับ
อ่ามีคนขับมาสี่คันเข้ามาตำหนักเขาว่ามีคนออกรถให้ปู่
บ้านเลขที่อะไรปู่ที่นี่นะ
ทีนี้เจ็ดเจ็ดทับหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
ออกไปแล้วงวดที่แล้ว
อ๋อ เจ็ดเจ็ดทับหนึ่งก็มันอาจจะออกเจ็ดเจ็ดก็ได้นะปู่ <laughs> เรามัวแต่
อ่า ไอ เจ็ดเจ็ดทับหนึ่ง
ทับหนึ่งอีก อ๋อ
เออก็
ทับ อืม
ก็ออกไปงวดที่แล้วนะบ้านเลขที่
เจ็ดเจ็ดทับหนึ่ง
อืม
ก็ไม่แน่นะปู่อาจจะเป็นเจ็ด อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้นะแล้วก็ทั้งหมดแต่ชลาไปก็ขับมาตำหนักปู่ด้วย
อืม อืม เออหรือหนึ่งเจ็ดอะไร เจ็ดหนึ่งเจ็ดอะไร อาจจะกลับกัน
เจ็ดหนึ่ง หามกันเนี่ยนะปู่เนาะ
หารกันใช่
อืม เพราะงวดก่อนเนี่ยปู่มองเห็นเลขนั่งตรงนี้นะที่มองเห็นเลขเนาะ
เออ
เจ็ดหนึ่ง
เออ
ว่าอะไรนะปู่วันตอนนั้น
อ่าวันนั้นเออวัน อะไรนะวันนั้น
วันอะไรเนาะปู่ก็นั่งตรงนี้เลยมองเห็นเลขจากต้นต้นโพต้นไทร
อ๋อวันวันที่เราสรงน้ำพระนะวันสงกรานต์นะนะ
ครับ
เออวันสงกรานต์นั่นแหละ
ครับ
อันที่สรงน้ำปู่นั่นแหละองค์ปู่นะ นะสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็สรงน้ำหลวงปู่ เออวันนั้นแหละ
ครับ
อืมที่ปู่นั่งตรงนี้ก็มองไปเห็น
เห็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
แต่วันนี้ไม่เห็นนะปู่มีไหม
อ่าไม่นะมัน
อ๋อไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น เห็นครั้งเดียว
เออ ไม่เห็นอืม
ครับ
วันนั้นก็เป็นวัน
สงน้ำ
สำคัญด้วยเนาะ
วันสำคัญด้วยอืม
เออ บวงสรวงบรรพบุรุษด้วยเซ่นไหว้แล้วก็สรงน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ มี เอฟ ซี โอนมาให้ปู่เยอะไหมวะ
ก
ช่วงนี้มีมีบ้างไหมครับ
็ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะก็มีรายชื่อ
อ๋อ
ก็ยังมีเยอะอยู่ นะ
อ๋อรายชื่อปู่ก็ยังมีอยู่นะครับ
เนี่ย อืมเนี่ยรายชื่อ
อืม นะครับ อ่ะ นี่รายชื่อ
เออปู่จะเขียนไว้หมดนะ
เขียนไว้หมดนะครับ
เออ
นี่รายชื่อ
อืม
นะ เอฟ ซี ที่โอนมาเนาะ ไม่ได้อ่านเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ
เออ เออ
เพราะว่าทิศพันธ์ก็มีโอนมาคนหนึ่งก็ให้ปู่แล้วนะครับ คนเดียว
อ่า
พอส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับสาย
อืมอืม
<laughs> ให้ให้ลงชื่อเบอร์โทรปู่โดยตรงเลยนะครับ
อืมอืม
นั่นก็ เสาที่ต้นนะปู่ยังขาดเสาสามต้นบ่
ก็ เออเสานี่ก็น่าจะ ขาดอยู่อีกประมาณหกต้นเนาะ
หกต้นบ่
อ่าพอดีไอ้ที่สองต้นนั้นมันหักไปก็เลย อ่าแต่ก่อนเนี่ยว่าขาดห้าเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้ไอ้ไอ้คิดว่าไอ้อีกต้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยหักก็ว่าเออมันน่าจะขาดห้าเนาะ อ่าวันวันที่เราบวงสรวงเสาเอกวันนั้นนะนะ
ครับ
เสาเอกทีนี้มันเอาไม่ได้เนาะ เอาไม่ได้ปู่ก็เลยว่าเออมันต้องเพิ่มมาอีกมันก็
ต้องเพิ่มมาอีกอ๋อ
อ่าหกต้นนะนะ
หกต้น แต่ปัจจัยก็เหลือเหลืออยู่บ้าง
อืม อ่าก็พอเหลืออยู่บ้าง
อ๋อ ตอนนี้ช่างเป็นไรถึงไม่ได้มาวันนี้
เออ วันนี้ช่างก็ บาดเจ็บเนาะไปยกไม้ยังไงไม่รู้
โอ้บาดมือนิดนึง
อืม อ่าก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่อ๋อ
เย็บสิบเก้าสิบเข็มนะเย็บ
โอ้ ไป ไปบาดมือตรงไหน
อ่าที่บ้านเก่าของ อ่าน้องชายหรือของ
อ๋อไม่ใช่ที่นี่
อ่าไม่ใช่ที่นี่
อ๋อ
เอ เมื่อเมื่อว่าอ่าเมื่อเช้านี้เองอะนะ
อืม
เออก็
ให้มาทำที่นี่ไม่มาก็มา
เออ
ไปทางนู้นก่อนหมอปู่โมโห
เออ ไม่รู้นะ
<laughs> เจ้าที่
เออจะประมาทยังไงของแกไม่รู้
อันนี้ อ๋อเป็นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าใครนะปู่เนาะ
อ่า แล้วก็อีกสองคนนั่นก็ เออนั่นก็เมื่อวานนี่ก็ไปเจอ ไปทุบกำแพงไงไม่รู้ ก็โดนกำแพงล้มทับอยู่นั่นก็ช่างเนาะ
เหมือนกันเลยมาด้วยกันนะ
มาก็นั่นแหละแต่ถ้าไม่ใช่มาทำที่นี่นะแต่ว่าเขาถ้าจะทำจริงเนี่ยเขาก็จะมาช่วยอยู่
อ๋อ อ๋อ
อีกสองคน ที่โดนอ่ะ เออถ้าถ้าเรามีงบประมาณพอเขาก็จะรวมตัวกันมาช่วยทำ
ครับ อืม
เออ
แล้วหลังคาพวกเหล็กข้างบนมีแล้วมีบ้างยัง
เหล็กนี่ก็น่าจะยังไม่พอเนาะ
อืมแต่มีบ้างแล้ว
มัน อ่าก็จะมีบ้างละ
อ่ะทำไปเรื่อยๆปู่ถ้าหลวงปู่สวงท่านเปิดช่วยไงก็เสร็จ
อืม อ่า อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ทีละนิดละนิดเนาะปู่เนาะ
ใช่ใช่
เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเหมือน
เออก็เอาเป็นว่าทำไปจนแล้วเสร็จนั่นแหละ
ครับ
อ่าอยู่อยู่ที่ลูกหลาน อ่าทุกคนที่จะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เออสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยอะไรก็ว่าไป
โทรหาปู่โดยตรงเลยเด้อนะครับ
เออ เออ
เอฟ ซี เนาะ
เออ
เพราะว่าทิศพันธ์ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับสายโทรศัพท์เลย <laughs> ช่วงนี้
<laughs> เออ
ขอบคุณปู่มากนะครับปู่เนาะสาธุสาธุ
จ้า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 สาธุสาธุสาธุจ้า
สาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม โทรปู่เนาะ
อ่าข้างล่างสุด
เบอร์โทรนี่ก็เลข ถ้าเพิ่มตัวเลขที่ปู่ฟันก็ก็เหมือนกันแหละปู่เนาะสี่ศูนย์
อ่า ใช่
อืมสี่ศูนย์นี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์เหมือนกันอ่ะ
อ่าเลขคล้ายๆกันนี่แหละ
เลขคล้ายๆกันอ่ะ
เออ
บ้านเลขที่ก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
อ่าใช่
ครับสาธุ
เจ็ดเจ็ดอืม